สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหวยไทย LOTTO นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพามาดูสูตรหน่วยบนนะครับ มีด้วยกันทั้งหมดสามสูตรนะครับก็เป็นสูตรมาตรฐานนะครับเป็นสูตรหกตัว หนึ่งสูตรนะครับแล้วก็สูตรห้าตัวสองสูตร ก็ยกตัวอย่างมาให้ดูห้างวดนะครับ ซึ่งทั้งสามสูตรนี้นะครับชนกันที่ยี่สิบเอ็ดงวดนะครับ แล้วก็สูตรนี้จะเดินยาวกว่านะครับสูตรหกตัวนะครับ ก็ไปทำย้อนหลังกันดูนะครับ เราก็จะมาทำให้ดูนะครับตั้งแต่งวด วันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับก็สูตรที่หนึ่งนะครับ เราก็คำนวณได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ สูตรที่สองได้สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง สามนะครับสูตรที่สามได้เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม ห้า เราก็มาหาตัวชนกันนะครับ ตัวที่ชนกันนะครับก็จะมี เลขห้านะครับเลขเลขเจ็ดนะครับ สี่ชนแค่สองสูตรนะครับก็มีเลขเจ็ดนะครับที่ชนสามสูตร เลขเก้านะครับ เราก็ได้เลขเจ็ดกับเก้านะครับ ที่ชนกันนะครับ ผลรางวัลออกเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับขอให้เราออกเก้าเจ็ดเก้านะครับหลักหน่วยก็เข้าที่เลขเก้า งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่งคำนวณได้สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับสูตรที่สองได้หก เก้า หนึ่ง สาม ห้า สูตรที่สามได้สาม ห้า เจ็ด เก้า หนึ่งนะครับ เรามาหาตัวที่ชนนะครับสามสูตรก็จะมีเลขสามนะครับ เลขห้า ชนสองตัวนะครับสามกับห้านะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมาออกศูนย์หกสามนะครับหลักหน่วยก็เข้าที่เลขสาม อันนี้เอาชนที่ที่สามสูตรก่อนนะครับเดี๋ยวในงวดถัดไปนะครับเราก็จะมีตัวรองนะคือชนสองสูตรด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นการนำเสนอให้เพื่อนได้นำไปพิจารณานะครับ ส่วนมากก็จะอาจจะมีหลุดหนึ่งสูตรนะครับ ก็เก็บไว้เป็นตัวกันนะครับสำหรับตัวที่ชนสองสูตรนะครับในงวดนี้นะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่งคำนวณได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสูตรที่สองได้หก เก้า หนึ่ง สาม ห้านะครับสูตรที่สามได้สาม ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง ตัวที่ชนกันนะครับนั่นก็คือ ห้ากับ เก้านะครับสามสูตร ผลรางวัลออกสามเก้าห้านะครับ หลักหน่วยก็มาที่เลขห้า งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่งคำนวณได้หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ สูตรที่สองได้สาม หก แปด ศูนย์ สอง สูตรที่สามเป็นหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ในงวดนี้นะครับชนกันตัวเดียวนะครับสามสูตรนะครับมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คือเลขสามนะครับ ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมานะครับสามตัวบนออกหกศูนย์สาม และในงวด วันที่สิบหกมีนานะครับสูตรที่หนึ่งคำนวณได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับสูตรที่สองได้หนึ่ง สี่ หก แปด ศูนย์ สูตรที่สามได้ศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะครับ ชนกัน ที่สี่นะครับ แล้วก็หก แล้วก็แปดนะครับงวดนี้ชนกันสามตัวนะครับ นั่นก็คือสี่ หก แปด ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับสามตัวบนออกหก สอง หกนะครับหลักหน่วยก็มาที่เลขหก ครับ ก็ยี่สิบเอ็ดงวดนะครับ เราก็มาดูนะครับว่าในงวดนี้จะชนกันที่ตัวไหนนะครับทั้งสามสูตรนะครับ ดูวิธีคิดนะครับ วิธีคิดสูตรที่หนึ่งนะครับเราจะใช้ผลรางวัลในตำแหน่งหลักหมื่นนะครับหกครั้งนะครับ เก้า หก ห้าสิบสี่นะครับ ก็ได้สี่ <coughs> ระบุ หลักหมื่นหกครั้งนะครับหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับสิบหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งนะครับหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็สิบท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกสี่คงที่นะครับไปเด่นตัวที่หนึ่ง และขยายเพิ่มแต้มทีละหนึ่งไปอีกห้าตำแหน่งนะครับก็จะเป็นทั้งหมดหกตัวนะครับ เจ็ดบวกกันสามครั้งได้หนึ่งนะครับสี่บวกกันสามครั้งได้สอง เพราะฉะนั้นเราได้สี่บวกแปดนะครับเป็นสอง สองบวกเจ็ด ห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสองเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสามเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกสี่คงที่นะครับก็ได้เก้านะครับ บวกเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับเป็นศูนย์บวกหนึ่งแต้มเป็นหนึ่งนะครับ บวกหนึ่งแต้มเป็นสองบวกหนึ่งแต้มเป็นสามนะครับและบวกหนึ่งแต้มเป็นสี่ เราก็ได้แล้วนะครับสูตรหลักหน่วยบนมาตรฐานนะครับหกตัวนะครับสูตรที่หนึ่งคือ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรที่สองกันบ้างนะครับ สูตรที่สองนะครับเราจะใช้ผลรางวัลในตำแหน่งหลักแสนหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยหลักหน่วยล่างสองครั้งหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งสิบหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองสี่ครั้งนะครับ ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งนะครับ แล้วก็หน่วยท้ายครั้งที่สองสามครั้ง ผลลัพธ์ที่ได้นะครับจะนำเฉพาะหลักหน่วยนะครับมาเป็นเลขเด่นตัวที่หนึ่งนะครับและบวกเพิ่มสามแต้มไปเด่นตัวที่สองบวกเพิ่มสองแต้มไปเด่นตัวที่สามนะครับบวกอีกสองแต้มเด่นตัวที่สี่และบวกอีกสองแต้มนะครับไปเด่นตัวที่ห้า เราก็ได้เก้าบวกหกนะครับเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกศูนย์เป็นหก หกบวกหกเป็นสอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่นะครับ เด่นตัวที่หนึ่งนะครับก็คือเลขสี่นะครับบวกเพิ่มสามแต้มนะครับเป็นเจ็ด บวกสองแต้มเป็นเก้าบวกสองแต้มเป็นหนึ่งนะครับและบวกอีกสองแต้มเป็นสาม สูตรที่สองนะครับเราได้หลักหน่วยบนที่เจ็ดขออภัยนะครับที่สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง สามนะครับ มาดูสูตรที่สามกันต่อนะครับสูตรที่สามใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับหลักพันหนึ่งครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้งนะ หลักร้อยบนหนึ่งครั้งสิบบนหนึ่งครั้งหน่วยบนหนึ่งครั้งนะครับ สิบล่างหนึ่งครั้งหน่วยล่างหนึ่งครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองห้าครั้งนะครับสิบท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งและหน่วยท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยห้าคงที่นะครับไปเด่นตัวที่หนึ่ง แล้วขยายเพิ่มแต้มทีละสองนะครับไปอีกสี่ตำแหน่งนะครับ สูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรคู่คี่นะครับยังไงก็ ใช้วิทยากันนะครับสูตรนี้เป็นสูตรคู่คี่นะครับ ถ้าเน้นไปที่สูตรนี้นะครับถ้าสูตรนี้เดินต่อก็จะตัดเหลือน้อยชุดลงนะครับ เราก็มาดูนะครับ สาม ห้า สิบห้านะครับก็ได้เก้าบวกเจ็ดเป็นหก หกบวกหกเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหกเป็นศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นแปด แปดบวกห้าคงที่ได้สามนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็จะเป็นห้า เจ็ด เก้าและหนึ่งนะครับ พอได้ครบแล้วนะครับทั้งสามสูตรนะครับสูตรที่สามได้สาม ห้า เจ็ด เก้า หนึ่งนะครับเป็นเลขคี่นะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่ชนกันนะครับ ก็จะมี หนึ่งนะครับ สาม เก้านะครับ หนึ่งงวดนี้ชนกันสามตัวที่หนึ่ง สาม เก้านะครับ ส่วนสองตัวก็จะมีสี่กับเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นเลขหลักหน่วยประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ หนึ่ง สามและเก้านะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ สูตรที่สอง สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม สูตรที่สามนะครับ สาม ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง ครับหลักหน่วยของเรานะครับในงวดนี้นะครับเด่นไปที่หนึ่ง สาม เก้านะครับตัวรองคือสี่กับเจ็ดนะครับ หน่วยบนหนึ่งสามเก้านะครับตัวรองคือสี่กับเจ็ดนะครับ ถ้าหลุดหนึ่งสูตรนะครับ ก็จะเป็นสี่กับเจ็ด ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ระหว่างเลขหนึ่งเลขสามเลขเก้านะครับในตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับ ตัวที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นเลขสามนะครับกับเลขเก้า ยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะครับถ้าสูตรทุกสูตรเดินต่อนะครับ เดินมาทั้งหมดยี่สิบเอ็ดงวดนะครับทั้งสามสูตรนะครับ ยังไงก็เก็บไปพิจารณากันนะครับ ถ้าชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบมองผ่าน ทุกสูตรนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางให้สมาชิกทุกท่านได้นำไปพิจารณานะครับ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันมาจบคลิปนะครับ หากดูแล้วชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ